เรื่องลำโพงครับผมลองเล่นเกมแบบไม่เสียบหูฟังครับก็นั่นแหละครับถือว่าแยกซ้ายขวาดีพอสมควรครับแต่แนะนำครับว่าต้องเล่นในที่เงียบๆนะครับถ้าเรื่องเล่นเกมผมถือว่าโอเคครับกับเจ้าคิริน820นี่ครับเห็นไหมเขียนได้ดีครับซึ่งไอตัวปากกาตัวเนี้ยมันสามารถกดแล้วมันจะมีน้ำหนักเส้นที่หนักขึ้นได้ครับก่อนจะไปแกะกล่องกันครับยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับรบกวนด้วยนะครับสวัสดีครับรายการ The Unbox แกะกล่องแกะกล่องดีแกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวักเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับกลับมาเจอเพื่อนๆชาวเรือเล็กอีกแล้วครับคลิปนี้ครับนี่อย่างที่เห็นครับผมมีแท็บเล็ตตัวใหม่ล่าสุดครับจากแบรนด์ huawei ครับมาแกะกล่องรีวิวกันให้ดู HUAWEI MatePad 10.4 นิ้วตัวนี้นี่เองครับเอาละคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกอย่างเท่าที่ผมจะรีวิวได้ครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบเรื่องการดูหนังการทำงานการฟังเพลงแม้แต่การเล่นเกมครับเพราะนอกจากเจ้า HUAWEI MatePad ตัวนี้ครับผมยังมีนี่ครับนี่โชว์กันหน่อยครับจ๊ะเอ๋ครับนี่ผมมีเจ้า HUAWEI Smart Keyboard ครับแล้วก็ Huawei M-Pencil มารีวิวควบคู่กันไปด้วยครับ Huawei MatePad ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,990 บาทครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากหน้ากล่องครับมีอะไรกันบ้างครับก็นี่ครับมีโลโก้ครับมีชื่อรุ่นครับแล้วก็มีขนาดจอบอกที่ 10.4 นิ้วครับแต่ตรงนี้ครับประเด็นสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับหลายๆคนอาจจะรู้แล้วครับแล้วก็น่าจะมีหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้ครับบอกก่อนเลยครับว่าแบรนด์ huawei ครับไม่สามารถใช้ Google Play Store ได้ครับอะไรที่เกี่ยวกับ Google Mobile Service huawei ใช้งานไม่ได้ครับดังนั้นเราจะไม่สามารถโหลดแอปหรือเกมต่างๆจาก Google Play Store ได้ครับรวมถึงพวก YouTube Google Map ครับ huawei ตรงนี้ใช้งานไม่ได้ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับ huawei ครับมี AppGallery ให้มาแล้วครับเกมอะไรที่เราเคยเล่นแอปอะไรที่เราเคยโหลดตัวนี้ใช้ได้ครับแต่จะใช้งานผ่านเจ้า Huawei AppGallery ครับโอเครู้แล้วครับเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับเปิดกล่องออกมาครับนี่โชว์ชั้นแรกครับนี่เจอเลยครับเป็น HUAWEI MatePad 10.4 ครับอยู่ในซองพลาสติกอย่างดีครับอ่ะค่อยมาพูดถึงกันครับเข้ามาด้านในครับนี่จะเจอกล่องอีก2กล่องครับนี่กล่องนี้ครับเห็นสัญลักษณ์อย่างนี้ครับน่าจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จครับตัวนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็น fast charge ขนาด 22.5 วัตต์ครับซึ่งสามารถชาร์จกับ Huawei MatePad ได้เร็วแน่นอนครับกล่องต่อมาครับนี่มีสัญลักษณ์3อันครับก็มีอะไรบ้างมาดูซิอ่ะเมื่อกี้ผมพลิกมาผมเห็นเลยครับนี่ครับเป็นที่เปลี่ยนเมมครับนี่เปิดกล่องข้างในครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับสิ่งแรกที่เห็นครับนี่เป็นสายชาร์จครับ USB Type A to USB Type C ครับต่อไปครับมีอะไรอีกก็นี่ครับเป็นคู่มือการใช้งานครับสุดท้ายในกล่องมีชิ้นหนึ่งครับนี่ชิ้นนี้ครับเป็นสายแปลงครับแปลงจาก Type C ครับเป็นแจ็ค 3.5 ตัวเมียครับอ่ะแสดงว่าให้อย่างนี้มาตัว HUAWEI MatePad ตัวนี้ไม่มีพอร์ต 3.5 อย่างแน่นอนครับโอเคครับนี่คืออุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดของ HUAWEI MatePad 10.4 ครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าเจ้าดีไซน์แล้วก็สเปคของเจ้า HUAWEI MatePad ตัวนี้ครับจะดีขนาดไหนไปดูเลยดีกว่าครับอ่ะมาดูที่สเปคกันต่อครับนี่ครับจากที่ผมได้จับแล้วก็สัมผัสครับตัวนี้ครับเป็นหน้าจอขนาด 10.4 นิ้วครับแล้วก็มีเครื่องที่ค่อนข้างเบาแล้วก็บางมากๆครับนี่บางมากๆครับเป็นไงครับนี่ถือว่าถือจับถนัดมือครับการออกแบบครับค่อนข้างจะดูพรีเมียมเรียบหรูครับนี่เห็นไหมแต่ตรงนี้ครับมันจะเป็นรอยนิ้วมือนิดหน่อยครับไอตัววัสดุข้างหลังเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราใส่เคสน่าจะไม่มีปัญหาครับตัวเครื่องก็เคลือบเงาสวยงามมาอย่างดีครับนี่รอบเครื่องครับมีอะไรกันบ้างครับเริ่มจากด้านบนครับตรงนี้ครับเป็นปุ่มโฮมครับไว้เปิดปิดครับแล้วก็เป็นลำโพงครับให้มาทั้งหมด4ตัวนะบน2ตัวแล้วก็ ข้างล่างอีก2ตัวครับนี่เป็นลำโพงแบบสตูดิโอรอบทิศทางเลยทีเดียวครับอ่ะมาฝั่งนี้กันบ้างครับด้านนี้ครับนี่ครับเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงครับแล้วก็รูที่เห็นตรงนี้ครับเป็นไมโครโฟนครับที่หัวเว่ยเนี่ยให้มาทั้งหมด4ตัวครับนี่เห็นไหมนี่4ตัวครับด้านล่างมีอะไรครับด้านล่างก็มีลำโพงที่เห็นไปแล้วครับเมื่อกี้อีก2ตัวครับแล้วก็มีรูชาร์จ Type C ตัวนี้ครับต่อมาครับฝั่งนี้ครับเป็นช่องใส่ memory ครับซึ่งสามารถเพิ่มความจุได้สูงสุดอยู่ที่512 กิกะไบต์เลยทีเดียวครับส่วนตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ครับเป็นกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลครับแล้วก็ข้างหลังครับตรงนี้ครับเป็นกล้องหลังครับที่มีมา1ตัวครับอยู่ที่8ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันครับนี่ครับก็เป็นแท็บเล็ตที่ค่อนข้างจะครบครับสวยงามหรูหราหมาเห่ามากๆครับมาดูที่สเปคเครื่องกันบ้างครับตัวนี้ครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ IPS มีความละเอียดอยู่ที่ 2K เลยครับนี่เรียกว่าดูหนังคมชัดแน่นอนครับส่วนความชัดของสีความสวยสดของสีครับตัวนี้ครับรองรับค่า sRGB ที่ 100% เต็มครับสายออกแบบแอบบอกครับน่าจะชอบสิ่งนี้ครับส่วน refresh rate ตัวนี้ครับให้มาที่ 60 Hz เป็นปกติในราคาระดับนี้ครับ CPU ตัวนี้ครับใช้ Kirin 820 ขนาด 7 นาโนเมตรครับแรมอยู่ที่4 GB ครับถ้าดูจากตามตัวเลขเนี่ยผมว่ามันก็น้อยไปนิดครับแต่ถ้าลองเอาไปใช้งานจริงก็ไม่รู้ว่าไอ้4 กิกที่ให้มาเนี่ยมันจะเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไป test การใช้งานดูครับส่วนความจุของเครื่องครับตัวนี้ครับให้ความจุมาที่128 กิกะไบต์ครับใครจะเก็บหนังเก็บรูปเก็บไฟล์ครับตัวนี้ให้ความจุมาเยอะมากครับเรื่องการเชื่อมต่อครับตัวนี้ครับได้การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตัวบลูทูธครับเป็น 5.1 ครับสามารถโอนงานถ่ายงานได้รวดเร็วอย่างไม่มีปัญหาครับส่วนแบตเตอรี่ครับตัวนี้ครับให้แบตเตอรี่มาเยอะมากครับอยู่ที่ 1,250 มิลลิแอมครับใช้งานได้เต็มที่จะดูคลิปดูหนังฟังเพลงใช้ไปเลยครับเพราะใช้งานได้สูงสุด 12 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับเรียกว่าดูหนังครึ่งวันดูให้ตาแฉะก็แบตไม่หมดครับอ่ะนี่ครับคือสเปคแล้วก็ดีไซน์คร่าวๆของเจ้า Huawei MatePad ตัวนี้ครับตกหล่นอะไรไปเดี๋ยวไปใส่เพิ่มให้ในรายละเอียดใต้คลิปเอาละกันนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการใช้งานกันดีกว่าครับว่าเจ้า HUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้การใช้งานเป็นอย่างไรบ้างครับพูดถึงเรื่องแท็บเล็ตสิ่งแรกที่เอามาใช้ก็คือเรื่อง Entertain ครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต้องลอง test ให้หมดครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากการดูหนังก่อนดีกว่าครับโอเคก่อนเราจะไปทดสอบอะไรทั้งสิ้นครับเดี๋ยวผมขอพูดอีกนิดนึงครับที่เราพูดไปเรื่องต้นคลิปครับนี่ครับอย่างที่เห็นตรงนี้ครับ Huawei AppGallery เห็นไหมครับนี่คลิกเข้าไปดูครับอันนี้คือ store จาก Huawei ที่ไว้โหลดแอปต่างๆครับก็จะมีแอปให้ใช้งานมากมายครับพวกแอปการใช้งานทั่วไปครับ True Wallet Shopee มีให้ใช้หมดครับนี่แต่อย่างที่บอกครับตัวนี้ครับไม่สามารถใช้งาน Google Mobile Service ได้ครับพวก YouTube หรือพวกแอปที่เกี่ยวกับ Google ครับไม่สามารถใช้ได้ครับใครจะดู YouTube ครับต้องดูผ่านเบราว์เซอร์เท่านั้นครับนี่ก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ Huawei ครับแล้วก็เลือกดู YouTube ครับคลิกดูที่ YouTube นี่ครับนี่ก็สามารถดู YouTube ได้ครับใครที่ติดเรื่องการใช้แอปของ Google ครับอาจจะเป็นตั้งเป็นข้อสังเกตได้ครับก่อนจะตัดสินใจซื้อเจ้าเครื่องนี้ครับอ่ะส่วนใครที่เข้ามาใน Huawei AppGallery แล้วบางแอปจะหาไม่เจอครับอย่างพวก PUBG Mobile หรือ ROV หรือแอปดูหนัง stream อย่าง Netflix ครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า Huawei ครับได้หาทางแก้นี้ไว้เรียบร้อยแล้วครับสมมติเราอยากจะโหลด Netflix ใช่ไหมเราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ Netflix ครับนี่แล้วก็ search ครับซึ่งเจ้า Huawei เนี่ยจะพาไปโหลดแอปฟรีที่ถูกกฎหมายแล้วก็ปลอดภัยกับเครื่องของเราครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับนี่โหลดมาเลยครับส่วนพวกPUBG ครับทำเหมือนกันครับแล้วก็ search เหมือนปกติเลยครับมันก็สามารถโหลดได้อย่างไม่มีปัญหาเหมือนกันครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นให้โหลดครับก็โหลดได้เลยครับโอเคจบเลือกแอปแล้วครับเดี๋ยวเรามา test การดูหนังฟังเพลงดีกว่าครับว่าเจ้าเครื่องนี้จะดูหนังฟังเพลงเป็นอย่างไรบ้างครับเอาครับเรื่องดูหนังฟังเพลงครับนี่ตัวนี้ครับบอกเลยว่าเสียงกระหึ่มเสียงดังฟังชัดมากครับนี่ลองเปิดให้ดู นี่เห็นไหม ลำโพงออกทั้ง2ด้านนะซึ่งเป็นลำโพงแบบสเตอริโอครับ4ตัวเสียงดังชัดมากครับนี่คลิปนี้ครับใครยังไม่ดูไปดูด้วยครับหลายคนยังไม่รู้ครับ Revolution มี TikTok ด้วยนะนี่ครับภาพ คมชัดครับนี่เห็นไหมสีสันสวยงามครับนี่อ่ะซึ่งไอ้ลำโพงที่มันชัดขนาดนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะลำโพง4ตัวนี้ที่ให้มาครับเป็นลำโพงที่ออกแบบโดย Harman Kardon ครับแบรนด์ลำโพงชื่อดังระดับโลกนั่นเองครับเรียกว่าการันตีเรื่องดูหนังฟังเพลงอย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องฟังเพลงก็ชัดครับเบสนี่มาเต็มครับลำโพง4ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆครับเอามาที่เรื่องเล่นเกมบ้างครับนี่ผมไปโหลดเกมมาแล้วครับ ROV กับ PUBG ครับก็โหลดไม่ยากครับตามวิธีที่ผมบอกไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test เกมแรกก่อนเลยดีกว่าครับไป มาที่เกมแรกครับเกม ROV ครับบอกเลยว่าเล่นได้สบายหายห่วงครับแต่ติดอย่างเดียวคือเรื่อง frame rate ครับจะ run ได้แค่ 30 frame rate เท่านั้นครับส่วนเรื่อง gameplay อื่นๆครับการ touch ถือว่า touch ได้ดีครับตอบสนองต่อนิ้วเราได้ดีเลยทีเดียวครับเล่นเนี่ยไม่มีสะดุดไหลลื่นมากครับแม้จะเปิดได้แค่ 30 frame rate ครับภาพก็สวยเต็มตาครับแต่นั่นแหละครับเล่นเกม MOBA ครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการจับสักเล็กน้อยครับเพราะจอใหญ่ครับอาจจะแบบกด skill ยากนิดนึงครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบเล่น ROV ในพวกมือถือซะมากกว่าครับด้วยความจอเล็กแล้วก็บังคับง่ายครับแต่โดยรวมครับเกม ROV ถือว่าเล่นได้ดีภาพสวยครับแล้วก็ติดแค่เล่นได้แค่ 30 frame rate เท่านั้นแหละครับมาที่เกม PUBG Mobile เกมขวัญใจของผมบ้างครับกราฟิกครับเปิดได้สูงสุดที่ HDR ครับส่วน frame rate ครับปรับได้สูงสุดที่ Extreme เลยครับคันนี้ครับเล่นได้ลื่นๆเลยทีเดียวครับแต่ครับเครื่องนี้ครับใครที่เป็นสายที่ชอบเปิด gyro ในการคุมปืนครับเล่น gyro มาทั้งชีวิตครับบอกเลยครับต้องใส่เจียเสียใจด้วยครับเพราะแท็บเล็ตตัวนี้ครับไม่สามารถเปิด gyroscope ได้ครับดังนั้นครับต้องอาศัยการลากนิ้วและ control ด้วยนิ้วล้วนๆครับเรื่องการเล่นเกมครับด้วยความที่จอใหญ่และไม่มี gyroscope ครับถือจับได้ดีประมาณนึงครับอาจจะมีการเมื่อยมือเล็กน้อยถ้าเล่นเกมนานๆครับใครที่เล่น 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วเล่นได้เต็มที่ครับเพราะด้วยความจอใหญ่เนี่ยจับได้สบายครับเรื่อง touch ครับสามารถ touch ได้หลายนิ้วพร้อมกันครับพอภาพเนี่ยเปิด frame rate แบบ Extreme เนี่ยก็ smooth เลยทีเดียวครับเรื่องลำโพงครับผมลองเล่นเกมแบบไม่เสียบหูฟังครับก็นั่นแหละครับถือว่าแยกซ้ายขวาดีพอสมควรครับแต่แนะนำครับว่าต้องเล่นในที่เงียบๆนะครับถ้าเล่นในที่ที่เสียงดังเยอะๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงเท้าได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นจุดสังเกตครับเวลาเราเล่นเกมครับมือเราครับจะไปบังลำโพง2ตัวล่างครับนั่นแหละจะทำให้เกิดปัญหาในการเล่นเกมครับดังนั้นถ้าเล่น PUBG Mobile แนะนำให้ใส่หูฟังดีกว่าครับส่วนเรื่อง gyro ที่ไม่มีครับอันนี้ลำบากชีวิตผมมากครับการลากด้วยนิ้วเนี่ยทำให้เล็งลำบากมากครับและด้วยความที่เป็นจอใหญ่การลากนิ้วก็จะยิ่งวาดนิ้วกว้างขึ้นอีกครับเล็งยากมากๆครับบางทีก็ยิงไม่โดนเลยก็มีครับแต่โดยรวมครับเกม PUBG Mobile ถือว่าโอเคครับติดอย่างเดียวคือไม่มี gyroscope ครับอันนี้ต้องคิดหนักเลยทีเดียวครับโอเคครับก็เล่นเกมไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าเรื่องเล่นเกมผมถือว่าโอเคครับกับเจ้าคิริน 820 ครับใครอยากได้แท็บเล็ตไปเล่นเกมตัวนี้ค่อนข้างโอเคครับแต่นั่นแหละครับติดที่ ROV เล่นได้แค่ 30 frame rate กับ PUBG ที่ไม่มี gyro ครับอันนี้ต้องไปตัดสินใจดีๆนะครับเรื่องเล่นเกม gameplay โดยรวมเจ้าเครื่องนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวครับเมื่อกี้ครับเราก็ test เล่นเกมดูหนังฟังเพลงไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาสรุปจุดเด่นอีกสัก 2-3 ข้อของเจ้า HUAWEI MatePad ตัวนี้หน่อยดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้างครับอย่างแรกครับที่ผมชอบครับคือเจ้า HUAWEI MatePad ตัวนี้ครับรองรับการใช้งานแบบ 2 จอยังไงนี่ผมทำให้ดูสมมติผมจะดู YouTube ใช่ไหมผมเปิดเข้าไปใน YouTube นะครับพอเราจะดู YouTube ใช่ไหมแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะทำงานพิมพ์งานไปด้วยไม่ยากครับเราก็แค่ดึงจากขวานี้ออกมาครับ นี่ให้มันขึ้นแอปครับแล้วก็ ลาก Notepad เข้ามาในนี้นี่ลากเข้ามาเลยนี่ครับ นี่ครับแล้วมันจะกลายเป็น 2 จอทันทีครับนี่เห็นไหมเห็นไหมจอหนึ่งครับเราก็สามารถดูหนังฟังเพลงไปได้เลือกเพลงทำเพลงเลือกดูได้เลยครับอีกจอหนึ่งเราก็ทำงานพิมพ์งานได้ง่ายๆครับนี่ครับคือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับใครที่ชอบทำงานไปด้วยฟังเพลงดูหนังไปด้วยตัวนี้สะดวกแน่นอนครับอีกอันนึงครับที่จะไม่พูดไม่ได้ครับคือใครที่มีมือถือหัวเว่ยอยู่แล้วครับแท็บเล็ตตัวนี้เหมาะกับคุณมากๆครับเพราะตัวนี้ครับมีหัวเว่ยแชร์ที่สามารถแชร์ข้อมูลผ่านหัวเว่ยได้ครับไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตตัวนี้หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนครับก็สามารถแชร์รูปแชร์ไฟล์ได้ทันทีครับคล้ายๆอารมณ์เหมือน AirDrop ของ Apple นั่นแหละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้ครับนอกจากมีหัวเว่ยแชร์แล้วก็สามารถเอาหน้าจอของมือถือหัวเว่ยเราเนี่ยขึ้นมาที่ตัวแท็บเล็ตนี้ได้เลยครับทีนี้ครับเราก็จะเล่นแท็บเล็ตไปแล้วก็สามารถเห็นข้อความที่ขึ้นในมือถือเราได้โดยที่เราไม่ต้องพกมือถือแต่อย่างใดเลยครับมาที่จุดเด่นข้อสุดท้ายครับแท็บเล็ตตัวนี้ครับนอกจากเป็นโหมดแท็บเล็ตที่เราใช้งานปกติทั่วไปอย่างนี้นะครับนี่จริงๆแล้วยังมีโหมดหนึ่งที่ซ่อนอยู่ครับคือโหมด Desktop Mode ครับสามารถใช้งานโดยแค่คลิกแค่หนึ่งทีครับนี่คลิกตรงนี้ครับเห็นไหมกดคลิกเข้าไปเลยโป๊ะแล้วก็ Enter นี่ครับตัวแท็บเล็ตตัวนี้ครับจะเปลี่ยนเป็นโหมดแล็ปท็อปให้ทันทีครับหน้าตาละไม้คล้ายคลึงเหมือน Windows เลยใช่ไหมนี่ว่ามีคล้ายๆ Windows เลยแล้วก็สามารถทำงานได้โดยแอปทั้งหมดที่เราทำงานก็จะใช้แอปเดียวกับที่โหมดแล็ปท็อปนี่แหละครับสมมติเราจะพิมพ์งานใช่ไหมเราก็ไปที่อันนี้เราก็เลือก Notepad ปุ๊บเราก็สามารถพิมพ์งานได้เหมือนเดิมถ้าเราต่อกับตัว Smart Keyboard ก็จะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นครับกดออกไม่ยากก็แค่กด Exit ออกมาโอเค นี่คือจุดเด่นคร่าวๆครับที่เหมาะกับการทำงานแล้วก็ Entertainment ครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ครบเครื่องมากๆครับแต่ยังไม่หมดครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปครับเราจะมา test คู่กับพวกคีย์บอร์ดและตัว M-Pencil ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูที่คีย์บอร์ดก่อนเลยครับนี่ครับตัวคีย์บอร์ด Smart Keyboard ของ Huawei ครับนี่วัสดุการออกแบบครับดูพรีเมียมเหมาะกับตัวเครื่องครับมีอะไรบ้างครับนี่ครับตรงนี้ครับมีตัวปิดเปิดอยู่ครับแล้วก็มีตัวที่ชาร์จครับแล้วก็ข้างในครับตรงนี้ครับเห็นตรงนี้ไหมตรงแถบๆตรงรูเนี่ยมันมีไว้สำหรับเราวางไอ้ตรงนี้ครับซึ่งมันเป็นแม่เหล็กเห็นไหมตัวปุ่มคีย์บอร์ดครับนี่ปุ่มคีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดแบบเต็มนะใครที่ชอบพิมพ์สัมผัสพิมพ์ได้มีช่องว่างระหว่างคีย์บอร์ดให้เยอะพอสมควรก็จะพิมพ์ได้สบายแน่นอนครับนี่ เดี๋ยวผมมาลองต่อดูว่ามันต่อยังไงครับไม่ยากก็แค่เอาตัวแท็บเล็ตตัวนี้ครับใส่ให้ตรงรูเข้าไปครับนี่ใส่ให้ตรงรูครับนี่ใส่ให้ตรงล็อกครับแค่นี้ครับแล้วก็ตั้งลงอย่างนี้เห็นไหมกลายเป็นแท็บเล็ตดีๆแล้วเครื่องหนึ่งครับพอเราต่อเสร็จแล้วครับเรามาลองใช้งานดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับไปที่ตัว Notepad ครับแล้วก็ สร้างอันใหม่ขึ้นมาลองดูครับพิมพ์ดูนี่เห็นไหมนิ้วผมพิมพ์ได้สบายๆครับ JOHNWAKKK จอห์นวากฝากติดตามด้วยนะครับส่วนคีย์ลัดครับก็มีคีย์ลัดให้เราใช้มากมายครับแค่กดตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ครับพร้อมกันเห็นไหมคีย์ลัดมันจะขึ้นให้เราดูครับว่าคีย์ลัดมันมีอะไรบ้างครับใช้งานได้ดีครับพิมพ์สัมผัสได้ดีครับแล้วก็ feeling การพิมพ์ก็โอเคเลยทีเดียวครับแล้วมาดูเวลาเราเก็บครับนี่ครับพอเราเก็บพับครับมันก็จะกลายเป็นรูปทรงประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมนี่ความหนาก็จะหนาขึ้นเล็กน้อยครับไม่ได้หนาขึ้นเยอะครับนี่ เมื่อกี้เรา test Smart Keyboard ไปแล้วเรามา test ตัวนี้มั่งครับตัวนี้ครับไม่ได้แถมนะตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มครับในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ครับนี่ครับมีสายชาร์จให้มาครับแล้วใช้ไม่ยากครับเวลาเราชาร์จก็แค่จิ้มเข้าไปเพราะมันเป็นแม่เหล็กครับแล้วก็เสียบกับตัวนี้เลยครับนี่เสียบเข้าไปที่ตัวนี้ครับมันก็จะชาร์จให้ทันทีครับอันนี้ผมได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาลองใช้งานดูว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหนครับโอเคครับนี่ผมมาลอง test กับแอปนี้ครับ Autodesk Sketchbook ครับซึ่งเป็นแอปที่มีให้โหลดฟรีใน Petal Search ครับหาไม่ยากครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้เดี๋ยวมาลองมา test เจ้านี่ตัวดีกว่าว่ามันจะเขียนได้ดีขนาดไหนครับลองดู นี่ครับเห็นไหมเขียนได้ดีครับซึ่งไอตัวปากกาตัวเนี้ยมันสามารถกดแล้วมันจะมีน้ำหนักเส้นที่หนักขึ้นได้ครับเอาแรงกดนิดนึงครับ ยิ่งกดแรงๆครับเส้นก็จะหนาขึ้นครับเห็นไหมนี่เส้นก็จะหนาขึ้นครับนี่ไงวาดสักหน่อยโชว์การวาดรูปสักหน่อยครับนี่นะนี่ใครรู้บ้างเป็นรูปอะไรครับการวาดรูปก็ทำได้ดีครับแต่จะบอกว่ามันก็มีความแบบไม่ติดนิดหน่อยนะก็ใครที่เอาไปวาดรูปเล่นๆหรือเอาไปแบบจดงานเลคเชอร์นู่นนี่นั่นครับก็ใช้งานได้สบายๆครับแต่ถ้าจะไปวาดรูปจริงจังอันนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยแนะนำครับถือว่าตามราคาครับใช้งานได้ดีพอสมควรครับเอาละครับสรุปแล้วครับผมใช้งานเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมวาดรูปดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ครับผมว่าเจ้า HUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานด้าน Entertainment พอสมควรครับในงบประมาณที่ไม่เกิน 10,000 บาทครับนี่ถือว่าโอเคครับได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มอยู่ครับเรื่องแอปพลิเคชันก็มีให้ใช้แบบครบๆครับไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคารแอปเป๋าตังเกมซีรีส์ครับมีให้โหลดหมดครบวงจรครับแค่ต้องใช้ Petal Search ไปโหลดเพิ่มนั่นแหละครับข้อแนะนำครับใครที่อยากได้แท็บเล็ตตัวนี้ครับแต่ยังกังวลเรื่องการใช้ Google Mobile Service ครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ Google Mobile Service พอสมควรครับทั้ง Google Map ทั้ง YouTube แล้วก็แอปต่างๆที่เกี่ยวกับ Google ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Studio ครับหรือ YouTube Analytics ครับซึ่งใครที่ซีเรียสเรื่องการใช้แอป Google ครับอาจจะไม่แนะนำแท็บเล็ตตัวนี้ครับอาจจะต้องไปดูที่รุ่นอื่นตัวอื่นครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการใช้ Google Mobile Service ใช้แอปเท่าที่มันมีแล้วก็ใช้งานปกติเรื่อง Entertainment ผมว่าตัวนี้แนะนำได้เลยครับจำราคาดีครับ HUAWEI MatePad ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,990 บาทครับใครอยากซื้ออยากเอามาเป็นเจ้าของก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใใต้คลิปนี้เลยครับ เอาล่ะครับสำหรับ The Unbox แกะกล่องคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ถามมาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ ผมและทีมงานจะตอบให้ได้ทุกคำถามครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจอห์นวาร์ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ